ด้ยสบายดีมามาวันนี้มาตอบคอมเมนต์อีกคมมนนึงเนาะที่เพื่อนคอมเมนต์มาถามเนานะเอาแบบคลิปสั้นๆเนาะวันนี้พอดีบัวค่อยมีเวลาส่วนนี้มีเวลาเลยทำคลิปยาวๆเนาะสำหรับน้องคนที่อยากหัวปาตาแบบไหนปาตาบับิดเนาะเดี๋ยวค่อยทําคลิปสอนเนาะตอนนี้ยังไม่มีกิ่งเนาะตอนนี้กิ่งพันรู้ออกไปแล้วเนาะอ่ากราบส,สวัสดีเอฟซีทั้งฝั่งไทยแล้วก็ ยิบซีทางฝั่งลราดำเนิด้อพี่น้องเด้อยังไงเนาะอันไอคนนั้นอยู่ทางบึงการเนาะสบายดีเนาะหวังว่าคงสบายดีเนาะกอบ,บุหิเพื่อนคอมเมนต์มาเนาะอ่าสำหรับคนที่คอมเมนต์มาถามเนาะว่าคือบุหิตต่อเสียบมั้นวะต่อเสียบกเ็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเวลาถอนมันมันยากเนาะนต้องใช้แหงเนาะเวลาถอนมันลำบากหลายแล้วก็มาเสียบ ไต้องใส่น้ำยาอีกใส่น้ำยาเร่งหากแล้วก็อุ้หยหลายๆอย่างเนาะตัวเสียบเนาะสำหรับตัวเสียบเนาะในอีกอย่างนึงมันก็นดูแลยากแน่เป็นโรคง่ายเนาะไอที่บเวชตัวเสียบก็คือว่ามันใช้เวลานานเนาะกว่ามันสิแตกเนาะใช้เวลานานกว่าบัดติ้งเนาะถ้าเอาเห็ดแบบนี้แหละมันสิแตกดีเนาะมันสิแตกดีกว่าบัดติ้งเออมันสิแตกดีกว่าอย่างดิ่ดเนาะขออภัยเนาะ ไม่ใช่แตกดีก็อย่างดินเนาะแบบนี้มันดูแลง่ายอีกอย่างหนึ่งมันก็บม่ค่อยเป็นโรคไะต่อเทียบมันมักเป็นโรคหลายเนาะ <c oughs> ถ้าเป็นบันดิงมันนี้สี่สิบห้าวันกับตอนเช็ดแล้วสี่สิบห้าวันมันก็แตกได้แล้วเนะาะมันก็แตกแล้วที่สี่สิบห้าวันี่ขายได้ละอย่างสําหรับบัดติงเนาะแต่ถ้าเป็นอย่างดิดมันชินานกว่าน,นะ ประมาณนี้เนาะอันนี้แต่งต้นแล้วแหละพี่น้องยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อรอต้นที่ซ่อมอยู่รอต้นที่เขาซ่อมให้มันฟื้นเนาะแล้วค่อยใส่ปุ๋ยบาตเดียวเลยเนาะก็ประมาณนี้เนาะเอาแบบทันๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆก,กำลังใจขอบใจทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องสบายดี